สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ นะครับ คลิปนี้พามาดูป๋าตู้ครับ ป๋าตู้เอาแมคโครมาช่วยพัฒนาหมู่บ้านครับ ขุดวัชพืชออกจากสระครับ สระประปา อันนี้ก็มาลงงานแต่เช้านะครับ ส่วนเทรลเลอร์เราไปขนมาให้นะ จอดรอตรงนี้ครับ ลงงานมาครึ่งวันแล้วครับ นึกว่าหมูหมูนะ ไม่หมูครับ รอบสระเลย รถไถอีกสองคันครับ ดันไปทิ้ง แมคโครตักขึ้นจากสระ
Nai, nai, nai. Ngai na ta da muang à. Lo mình đã bít bít rồi. Ê, ta bít bít à bon. Nu srei ko ko. Nu
Srei. Đây nhỉ?
Nia. Ko ko.